ปล่อยแล้วเผย Official Teaser อย่างเป็นทางการของกระบะ Hilux Travo ใหม่ปี 2026 ก่อน เตรียมเผยโฉมครั้งแรกที่ไทยในวันที่ 10 พฤศจิกายน หรืออีกหนึ่งสัปดาห์หลังจากนี้ หลังจากที่หลายคนรอคอยถึงกระบะโฉมใหม่ของโตโยต้าเป็นเวลานาน ในที่สุด บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทย ก็ได้เผยวิดีโอทีเซอร์ 15 วินาที ถึงกระบะรุ่นใหม่อย่าง New Hilux Travo 2026 อย่างเป็นทางการ โดยความเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญจะเน้นไปที่การปรับโฉมตัวรถ และงานวิศวกรรมเป็นหลัก โดยเฉพาะรูปโฉมด้านหน้าจากทีเซอร์ จะเห็นถึงตัวชุดชิ้นส่วน ไฟหน้า LED รูปทรงใหม่ที่มีขนาดเรียวเล็กลง ไฮไลท์สำคัญอยู่ที่การแปะโลโก้หน้ารถ คราวนี้จะหันมาใช้เป็นแบบตัวอักษรย่อโตโยต้าแทนการใช้โลโก้แบบ3ห่วงจากรุ่นที่แล้ว นับว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากกระบะโตโยต้าในยุคเก่านำมาปรับใช้อีกครั้ง และก็น่าจะทำให้รถดูสะดุดตา และเพิ่มความแปลกใหม่มากขึ้นจากครั้งก่อน ในส่วนกระโปรงหน้ารถยังได้ออกแบบใหม่ให้มีเส้นสายที่นูนชัด และเหลี่ยมสันมีมิติยิ่งขึ้น นอกจากนี้ในวิดีโอทีเซอร์ยังเผยให้เห็นถึงลายล้อแม็กของทาโวรุ่นใหม่ ตัวล้อพ่นเป็นสีดำ ซึ่งน่าจะเป็นลวดลายที่น่าจะดูแข็งแกร่งมากขึ้นไปอีก ส่วนขนาดล้อแม็กน่าจะอยู่ประมาณ 17-18 นิ้ว ในส่วนอื่นทั้งชุดไฟท้ายที่จะเป็นแบบรูปทรง C-shape ตามภาพหลุดสิทธิบัตรไปเมื่อก่อนหน้า ฝากระบะท้ายมาพร้อมตัวอักษรย่อโตโยต้าขนาดใหญ่ และมือเปิดกระบะท้ายพร้อมโลโก้ไฮลักซ์และมีกุญแจล็อกฝาท้ายในตัว และยังน่าติดตามกับสีตัวถังใหม่อีกด้วย คาดว่าจะมีตัวถังสีส้มให้เลือก ในภาพทีเซอร์ยังได้เห็นถึงชิ้นส่วนของชุด sport bar คาดว่าจะมากับรุ่นตกแต่งพิเศษ ระดับตัวท็อปอย่างรุ่น Rocco ด้วยเช่นกัน นอกนั้นในส่วนข้อมูลเพิ่มเติมก็ต้องรอติดตามในวันเปิดตัวกันอีกทีค่ะ
What a wonderful world.